จากกรณีที่เพจสวพเก้าหนึ่งนะคะโพสต์รูปปั้นยักษ์ติดคานสะพานลอยบริเวณถนนพระรามเก้าฝั่งขาเข้าบริเวณแถวแถวหน้าปากซอยพระรามเก้าซอยสิบเจ็ดค่ะแล้วก็เป็นช่วงที่การจราจรติดขัดซะด้วยมีฝนตกเป็นเหตุให้รถติดสะสมยาวเลยค่ะเหตุการณ์คุ้นๆไหมคุณผู้ชมรูปปั้นยักษ์ติดสะพานลอยแบบนี้หลายคนก็อดเท้าความไปถึงเรื่องก่อนหน้านี้ที่เพิ่งเกิดไม่นานตอนที่รูปปั้นครูกายแก้วติดสะพานลอยย่านลาดพร้าวไม่ได้นะคะ อ่ะสรุปค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา มีคนออกมาให้ข้อมูลแล้วนี่ไม่ใช่รูปปั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่อย่างใดนะจะไม่เหมือนกับกรณีของรูปปั้นครูกายแก้วที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะคะสรุปว่านี่คือรูปปั้นยักษ์กุมภกันค่ะที่เตรียมมาสำหรับการแสดงโขนและล่าสุดนะคะก็ถูกนำมาถึงหน้าโรงละครในศูนย์วัฒนธรรมเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาของคืนที่ผ่านมาเรียบร้อยแล้ว จากการสังเกตเขี้ยวด้านขวาของกุมภกันค่ะมีรายงานว่าได้รับความเสียหายขณะนี้ก็ถูกซ่อมแซมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยรูปปั้นนี้จะตั้งโชว์ในระหว่างที่มีการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนกุมภกันทดน้ำไปจนถึงวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงจะมีการเคลื่อนย้ายออกไปอีกครั้งหนึ่งทางผู้เคลื่อนย้ายเนี่ยเขาให้เหตุผลค่ะว่าสาเหตุที่จะต้อง ขนส่งลำเลียงมาในแนวตั้งเลยไม่ได้ขนแบบนอนมาในรถเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็เพราะว่าชิ้นส่วนอาจจะได้รับความเสียหาย
ค่ะ มันมีรายละเอียดอยู่ที่ตัวของรูปปั้นพอสมควร
อืม ค่ะ
สวยงามน่าชม โขนเนี่ยเรียนเรียนเชิญเลยนะคะ ศิลปะวัฒนธรรมของไทยไปชมกันให้มากเข้าไว้ค่ะ